ผมขออนุญาตถามเกี่ยวเรื่องของวันนี้กลตและตลาดหลักทรัพย์เนี่ยกำลังเดินหน้าเกี่ยวกับเรื่องของการปราบปราม หุ้นหรือว่าบจที่นอกลู่นอกทางนะครับณวันนี้เนี่ยในมุมมองของสมาคมส่งเสริมผู้ลงทุนไทยนะครับ มองอย่างไรกับประเด็นนี้ครับ
ค่ะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ดีนะคะเพราะว่ากลต.เองก็มีนโยบายในการที่จะเรียกความเชื่อมั่นและ trust ใช่ไหมคะนะคนโกงไม่ควรมีที่ยืน แล้วก็เป็นการ เชื่อมั่นว่าเงินลงทุนหรือเงินออมของนักลงทุนเนี่ยจะยังไม่ถูกคนโกง <laughs> หรือคนโกงถ้าโกงแล้วก็ต้องได้รับโทษทัณฑ์ทางกฎหมายเป็นเรื่องดีแต่ขอให้ทำจริงๆแล้วรวดเร็วเถอะถ้ายิ่งช้าเนี่ยนะคะก็ทำให้มีช่องว่างของเรื่องของเวลานะคะเงินก็บินไปที่ไหนซะแล้วพอจะตามเจอก็เหลือศูนย์บาท
ครับสิ่งที่เรากำลังเดินหน้าณขณะนี้เป็นเป็นยังไงฮะ เล่าให้ฟังนิดนึงได้ไหมฮะ
ค่ะเราบอกว่านอกเหนือจากการที่เรา มีโครงการที่ชื่อว่าโครงการการประเมินคุณภาพการจัดประชุมสามัญผู้ถือหุ้นซึ่งทำมาแล้ว ยี่สิบ ปีเนี่ยนะคะเราก็คืบหน้าในเรื่องอีกเรื่องหนึ่งเราเรียกว่า alert stock alert stock นะคะ หุ้นที่อยู่ในกระดานตอนนี้นะคะซึ่งอาจจะมีผลการดำเนินงานที่ขาดทุนต่อเนื่องสามปี สามปีนะคะเราก็หยิบเรื่องนี้มาเพื่อเป็นการเตือนผู้ลงทุนในการที่จะเข้าไปลงทุนว่า เรื่องของเงินปันผลเนื่องจากว่าบริษัทขาดทุนใช่ไหมคะนะก็ลืมไปเรื่องนี้ไปได้เลยนะคะแต่บางบริษัทถ้าคิดว่าจะสามารถกลับคืนมาได้หรือเรียกว่าหุ้น turnaround เนี่ยนะคะก็ต้องมีสติในการที่จะมาดูเลือกดูด้วยเช่นกันนะคะเราจึงตั้งทีมเรื่องนี้ในการทำว่ามีการศึกษาแล้วก็มีการตั้งคำถาม ตั้งคำถามในการประชุมสามัญผู้ถือหุ้นเป็นการต่อยอดนะคะเดิมเราก็อ่าผู้บริหารพูดยังไงก็ฟังจดมามีคำถามบ้างเล็กน้อยประมาณนี้นะคะแต่ตอนนี้จะโฟกัสสำหรับหุ้นที่อาจจะมีผลการดำเนินงานขาดทุนต่อเนื่องสามปีที่ว่านี้นะคะนะ พี่อาสาของเราก็จะไปถามในที่ประชุมนะคะว่ามีกลยุทธ์อย่างไรที่จะทำให้บริษัทนั้นพลิกฟื้นขึ้นมาหรือฟื้นฟูขึ้นมานะคะเพราะฉะนั้นผู้บริหารต้องตอบตอบแล้วเนี่ยก็เป็นการที่จะช่วยเตือนว่า
ครับ
นักลงทุนเนี่ยนะคะเขารอคอยผลงานหรือฝีมือของผู้บริหารอยู่นะคะอันนี้ก็ถือว่าเป็นมาตรการทางสังคมได้อย่างหนึ่งที่เราทำเรื่องนี้อยู่นะคะรวมถึงสมาคมเองก็อาจจะมีส่วนในการที่จะช่วยงานชิ้นเล็กๆนะคะสำหรับนโยบายของผู้จัดการตลาดทรัพย์คนปัจจุบันที่จะทำเรื่องของการ Jump Plus อ่านะคะ Jump Plus อันนี้ก็น่าสนใจโปรดติดตามว่าเราจะช่วยนะคะเป็นบูรณาการร่วมกันของทุกองค์กรนะคะในตลาดทุนเรื่องของโครงการ Jump Plus ได้อย่างไรค่ะ
ครับจุดหนึ่งที่ที่มันมีความน่าสนใจตรงนี้สำหรับบริษัทที่ขาดทุน
ค่ะ
แต่แบบมี เอส จี แอนด์ เอ ที่สูง ตรงนี้เราเราเราเข้าไป
มีมีอะไรที่สูงนะ
เอส จี แอนด์ เอ ค่าบริหาร การค่าบริหารและการขายค่าใช้จ่ายการบริหารการขาย
เออเออเออ
หลายคนมองภาพว่านี่คือการไซฟอนหรือเปล่าอันนี้ผมผมผมถามนิดนึงในมุมมองที่ในจุด
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะเรื่องของโครงสร้างทางการเงินต้องว่าอย่างนั้นนะคะนะแม้ว่าธุรกิจยังขาดทุนอยู่นะคะแต่ว่าเรื่องของต้นทุนที่มันอาจจะสูงขึ้นเนี่ยนะคะก็เป็นส่วนหนึ่งในการตั้งคำถามให้กับผู้บริหารได้เช่นกันนะคะสัดส่วนพวกนี้นะคะเราก็เป็นความร่วมมือระหว่างสมาคมส่งเสริมผู้ลงทุนไทยร่วมกับสภาวิชาชีพบัญชีในพระบรมราชาธิปถัมภ์ด้วยเช่นกันนะคะเพราะนั้นก็อาจจะมีเรื่องนี้คืบหน้าต่อไปในอนาคตได้ด้วยนะคะก็ฝากไว้นะคะเเพราะว่ามีเก้าร้อยบริษัทนะคะแล้วการที่จะไปติดตามในหลายๆเรื่องนี้นะคะมันต้องทำงานสอดคล้องกันกับหลายสมาคมเพราะว่าแต่ละองค์กรแต่ละ สมาคมอาจจะมีความเชี่ยวชาญไม่ต่างแตกต่างกันนะคะลงลึกลงแบบแนวกว้างแบบไหนนะคะแต่ถ้ามาต่อท่อรวมกันแล้วเนี่ยนะคะคิดว่าจะเป็นการ ร่วมพลังกันได้ดีค่ะ